สวัสดีจ้า <laughs> มาเจอกันกับอีทอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้นะคะ รู้สึกเศร้านะคะ อืม เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ดีใจนะคะ มีความสุขแฮปปี้มาก เพราะว่าเป็นวันเกิด แล้วก็ทำงานทั้งวัน รับออเดอร์ทั้งวันนะคะ อืม แต่พอมาวันนี้พี่น้องจ๋า เศร้าใจนะคะ ทรงเหงาเหงาทรงแบบ ทรงคิดนำพระเอกไหมพี่น้องจ๋านะคะ ทรงคิดนำเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าพระเอกก็เก็บผ้าใส่กระเป๋านะคะ พี่น้อง เก็บผ้าใส่กระเป๋า เตรียมกลับบ้านนะคะ เตรียมกลับบ้านเกิดเมืองนอน <laughs> เออเนาะ อีทก็จะได้อยู่บ้านคนเดียวประมาณเกือบสองอาทิตย์นะคะ <coughs> คนเคยอยู่น้ำกันทุกวันเนาะพี่น้องเนาะ เคยอยู่น้ำกันทุกวัน ก็จิบ่ได้เห็นหน้ากันประมาณสิบกว่าวันก็ไม่นานหรอกนะคะ แป๊บเดียวแหละสิบกว่าวัน แต่ว่ามันเคยอยู่น้ำกันทุกวันก็คือจิคิดถึงกันนั่นแหมนะคะ แต่เวลาอยู่น้ำกันก็กัดกันนะคะ พี่น้องกัดกัน แต่พอเวลาเขาจะไปอย่างนี้ก็ส่งเสาอยู่เด้พี่น้องจ๋านางอีก็ส่งเสาส่งคิดนำอยู่นะคะส่งคิดนำฮัมฮีฮัมฮอนอยู่พี่น้องเอ้ยปะจิพาไปดูพระเอกอ่าเตรียมเก็บของใส่กระเป๋านะคะ เตรียมเดินทางวันพรุ่งนี้ อีทก็จะไปส่งที่สนามบินขอนแก่นนะคะปะไปดูกัน เนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋า พระเอกก็เตรียมตัวเอาจิไปไหนอีกแหละ โอ้ เอาเพิ่นไปเอาลูกเพิ่นเข้าบ้านนะคะ เตรียมแพ็คกระเป๋า เอาขนมขนมนะคะ ไปฝาก
We got the Nintendo Switch. It's uh
เอาขนมไปฝากพ่อ เอาไปฝากย่า คือบ้านนี้เขาชอบกินขนมนะคะ บ้านนี้เขามักมักมักหลายกับการกินขนม เพื่อนก็เลยได้ขนม ก็จีได้อะไรนำล่ะ นี่อยู่ในถุงนี้ก็ใช่นะคะ อยู่ในถุงนี้ก็ใช่ อืม มีแต่ขนม ดูเสื้อผ้าเจ้าไปดู มีจักชุด เมื่อวานนี้นางอีก็พาไปอ่าช้อปปิ้งเสื้อผ้านะคะ ไปได้กางเกงมาหนึ่งตัว แล้วก็เสื้อแขนยาวมาหนึ่งตัว แล้วก็รองเท้านะคะ รองเท้า แล้วก็อันนี้ ไทยวิสกี้ สี่สิบดีกรีไปฝากพ่อเพิ่นนะคะ พี่น้องจ๋า แค่นี้แหละที่ของนางจะเอาไป แล้วก็จะมีเสื้อผ้าอีกเล็กน้อย Say uh, something to your fan club.
I'm going to Melbourne for eleven days and then I'll be back in Thailand.
Yeah.
Yeah.
Someone gonna miss me or not? Ask him.
Yeah, miss you, miss Luga,
Hmm.
miss Thailand. But before I want to go Australia now, I don't really want to go, but yeah, I already booked it, <laughs> so I guess I gotta go. Yeah, right.
<laughs> นางบอกว่า นะคะ ก่อนหน้านี้นางอยากจะกลับบ้าน แต่พอตอนนี้อยากจะเปลี่ยนใจนะคะ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้เพราะว่าได้ booking ตั๋วไปแล้วเรียบร้อยนะคะ อืม ทรงเศร้าพี่น้องจ๋า นางกับเศร้า วันนี้เศร้าทั้งวันนะคะ ใจหนึ่งก็อยากกลับ ใจหนึ่งก็ไม่อยากกลับ เพราะว่า นางไม่ค่อยอยากห่างกับเมียนะคะ ดูดูดูเอาเอาเอา บ่ค่อยอยากห่างกับเมียแล้วก็อีกอย่างหนึ่งยิ่งมีลูก้ามาอยู่ด้วยนะคะ นางก็ยิ่งห่วงลูก้าไปใหญ่เลยนะคะ อืม
You never know when you do some cycling, so you need the bib.
อืม เอา
What have I got? Two jumpers, two peanuts.
แพ็คกระเป๋า เตรียมกลับบ้านเกิดนะคะ ไปหาครอบครัวไปเยี่ยมครอบครัว เนาะพี่น้องเนาะ
I don't think I don't think I need any shorts because it's twelve degrees, thirteen degrees every day.
อือหือ เกมนี่ขาดบ่ได้นะคะ พี่น้องจ๋า เกมนี่ขาดไม่ได้เลย บ้านนางอิดก็โลกโลกเด้อพี่น้องจ๋าไม่มีเวลาทำความสะอาดเลย เออ นางอิดบ่มีทำความเอ่อ นะคะ คือแบบว่า ทำทำแต่งานอิหลีพี่น้องจ๋าทำ คืออย่างที่อิดเคยบอกทุกคนนั่นแหละว่านะคะ เรื่องงานบ้านอิดบ่ถนัดนะคะ แต่เรื่องหาเงินฉันสู้ตายพี่น้องจ๋า เรื่องหาเงินฉันสู้ตายสู้ตาย ป้าดผิวแม่ค่ายคือฉ่ำแท้ พี่น้องจ๋า ทำไมผิวนางอิดฉ่ำขนาดนี้ รีบสั่งไปทานนะคะคอลลาเจนพูดแล้ว พูดอะไรไปกับพระพลขายของพี่น้องเอ้ยกำลังอินนะคะ พี่น้องจ๋าอินนางอีกำลัง in love เจเอจินคอลลาเจนโกรมากๆนะคะ หลงไหลนะคะ พี่น้องจ๋าหลงไหลในผิวตัวเองอุ้ย มันนามันโหนกโอเค ทำอะไรล่ะเธอ นางกำลังหากางเกง หาเสื้อหาผ้า <coughs> โอ้ยพี่น้องเลย นางอิดกะ ส่งสีคิดถึงนางอยู่เด้ถ้าแม่นนางบ่อยู่นะคะ แต่ว่าพออยู่กับแบบว่าทะเลาะกันนะคะ พี่น้องจ๋าพออยู่กับแบบ บ่ค่อยถูกกัน ปากหากันมาอะไรก็ได้กัดกันโลด ได้ทะเลาะกันโลด แต่พอนางไม่อยู่สงสัยต้องคิดถึงนางแน่นอนนะคะ พี่น้อง <laughs> เป็นธรรมดาแหละเนาะคนเคยอยู่นำกันมันก็ต้องพอห่างกันมันก็ต้องคิดถึงกันนะคะ แต่เอาจริงๆนะพี่น้อง คือใจหนึ่งอ่ะอีทก็อยากจะไปกับนางนะคะ แต่ใจหนึ่งนะคะ มันก็แต่ด้วยภาระหน้าที่มันไปไม่ได้นะคะ <coughs> นั่นแหละ ด้วยภาระหน้าที่มันก็ไปบ่ได้อีก ถ้าอีทไป ก็ไม่มีใครส่งของให้ ไม่มีใครทำได้นะคะ พี่น้องจ๋าแล้วที่นี่ก็มาเปิดของขายหน้าบ้านอีก พ่อกับแม่อีทก็ยากหลานนะคะและยากน้องเอิร์ดก็น้องคิน ก็บ่มีใครดูแลให้จ้าที่ทำยังไงพี่น้องเอ้ยนะคะ ก็เลยตัดสินใจให้พระเอกไปคนเดียว เอาไว้รอบหน้านะคะ เอาไว้รอบหน้าอีทจะไปด้วย ไปนำกันนะคะ ไปเที่ยวพักผ่อนนำอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็คืออีทก็จะได้ไปส่งนางที่สนามบินขอนแก่นนะคะ แล้วก็นางก็จะไปลงที่สุวรรณภูมิ ลงสุวรรณภูมิก็ไปต่อที่อ่าอะไรนะ สิงคโปร์นะคะ ไปต่อสิงคโปร์แล้วก็ถึงจะไปลงเมลเบิร์น <coughs> ก็ประมาณนี้อู้เรกกี้น่าเศร้า เศร้า มาก
Please comment if you prefer her YouTube the other angle, because I think the other angle's better.
This one better.
Okay.
H D.
But if people comment,
No one comment.
I'm just saying, like, it's better to watch like that. It's like you're watching T V, people watching the T V.
No.
It's really good. Um, what else do I need?
พี่น้อง
My shoe.
ก็นะคะ ขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี ของพระเอกหลายๆท่านนะคะ หรือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของนางอีทเช่นกันนะคะ อวยพรให้พระเอกเดินทางปลอดภัยนะคะ ให้อ่าเขาเรียกอะไรนะ เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ ให้กลับมาหาอีทอย่างปลอดภัยนะคะ <coughs> นั่นแหละนะคะ มาอัปเดต อัปเดตให้ทุกคนได้อ่าได้ดูนะคะว่านางกำลังเก็บผ้าเก็บข้าวเก็บของเก็บสัมภาระ เพื่อที่จะกลับบ้านเกิดเมืองนอนนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้อีทกับขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวเราเจอกันเป็นคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ